สวัสดีผู้ชมทุกท่านวิดีโอนี้จัดทำขึ้น โดยนักศึกษา ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลได้แก่ 1. นายสุกฤฎิ์ จันทร์ผ่องศรี 2. นายปกรณ์ ดำริห์อนันต์ ต่อไปนี้พวกเราจะพาทุกท่านเข้าสู่รั้ววิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์ โดยเราจะพามาทำความรู้จักวิทยาลัยของเรากันนะครับ วิทยาลัยของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2523 โดยมีชื่อเดิมว่าโรงเรียนพณิชยการวิริยาลัยนครสวรรค์ก่อตั้งโดยคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยสิริวิริยกุล และได้ดำเนินกิจการมาเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์จวบจนทุกวันนี้ โดยมีดร.ดารัตน์สิริวิริยกุล วิภาตกลัดเป็นผู้บริหารคนปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้วิทยาลัยของเราดำเนินกิจการมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็คงจะไม่พ้น วิริยาลัย 6 ประการ ได้แก่ 1. ยึดมั่นในคุณภาพวิชาการและจริยธรรม 2. นักศึกษาทุกคนอยู่ในวิทยาลัยอย่างอบอุ่นสนุกและมีความสุข 3. ไม่ว่านักศึกษาจะมีปัญหาใดในชีวิตวิทยาลัยจะไม่ทอดทิ้งนักศึกษา และจะเอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือแก้ไขให้อย่างที่สุด 4. ไม่มีนักศึกษาที่ต้องลาออกจากวิทยาลัยเพราะปัญหาทางด้านการเงิน 5. นักศึกษาทุกคนได้เรียนต่อจนสำเร็จปริญญาตรี เพราะเรามีมหาวิทยาลัยของเราเอง 6. วิทยาลัยยินดีให้ความช่วยเหลือท่านผู้ปกครองในทุกสิ่งที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ หลักการเหล่านี้เป็นหลักการที่เราพึงมีและปฏิบัติต่อนักศึกษาของเรา ต่อไปเราจะพามาแนะนำสถานที่ของวิทยาลัย โดยเริ่มจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวิทยาลัยของเรา ได้แก่ พระศรีวิริยพุทธังกูร ซึ่งประดิษฐานอยู่บริเวณวงเวียนทางเข้าวิทยาลัย และมีซุ้มพระพุทธรูปอยู่บริเวณทางเข้าของวิทยาลัย ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือสำหรับครูอาจารย์และนักศึกษาของวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ต่อไปเป็นหอประชุมวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติมีไว้จัดกิจกรรมของวิทยาลัย เช่นวันไหว้ครูและนิทรรศการต่างๆ รวมไปถึงการปล่อยเช่าเพื่อให้บุคคลภายนอกได้มาเช่าสำหรับใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำเงินมาบริหารและจัดกิจกรรมให้นักศึกษาของวิทยาลัยต่อไป ต่อมาเป็นอาคารสิริวิริยกุล 2 เป็นอาคารกิจกรรมนักศึกษา และเป็นร้านสหกรณ์ของทางวิทยาลัย เพื่ออำนวยความสะดวกด้านอุปกรณ์การเรียนให้กับนักศึกษา ถัดไปเป็นอาคารสิริวิริยกุล 3 เป็นอาคารเรียนหลักสำหรับนักศึกษาชั้น ปวช และ ปวส และอาคารสิริวิริยกุล 4 ซึ่งในปัจจุบันอาคารนี้จะเป็นโรงอาหารสำหรับนักศึกษา ซึ่งจะมีร้านค้าให้นักศึกษาเลือกรับประทานหลากหลายร้านค้า เมื่อทุกท่านรู้จักสถานที่ของวิทยาลัยกันแล้ว ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักหลักสูตรของทางวิทยาลัยกันดีกว่า ทางวิทยาลัยของเรานั้นเปิดหลักสูตร การเรียนการสอนทั้ง ปวช ปวส และ ปวส ทวิภาคี โดยมีสาขาในภาคปกติได้แก่สาขาการบัญชี สาขาการตลาด สาขาการจัดการธุรกิจ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ และในภาคทวิภาคีนั้นได้แก่สาขาการบัญชี และสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกสาขาที่สนใจ และต้องการหาความรู้เพื่อนำไปพัฒนาตนเอง และต่อยอดในอนาคตได้ตามที่ตนสนใจและต้องการ นอกจากนั้นวิทยาลัยของเราเปิดโอกาสให้ผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์สามารถที่จะมาศึกษาที่วิทยาลัยของเราได้ โดยจะมีทุนการศึกษาให้นักศึกษามากมาย ได้แก่ทุนลดหย่อน ทุนคนดีวิริยาลัย ทุนวิริยานุกูล ทุนพลังใจให้ลูกรัก ทุนวิริยานุเคราะห์ ทุนครอบครัวในเครือและบุตรชาวไร่อ้อย ทุนคนเด่นวิริยาลัย ทุนนักศึกษาหอพักดีเด่น และนอกจากนั้นนักศึกษาทุกคนที่ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยของเรานั้น มีสิทธิ์จะขอทุนกู้ยืม เพื่อการศึกษาหรือกยศจากรัฐบาลได้อีกหนึ่งทางด้วย นอกจากจะมีทุนการศึกษาแล้วนั้น ทางวิทยาลัยเองยังร่วมกับกลุ่มบริษัท KTIS Group กลุ่มบริษัท CPO บริษัทในกลุ่มปตทจำกัดมหาชน บริษัท CJ Express ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะให้นักศึกษาฝึกประสบการณ์จริง ในสถานประกอบการและมีรายได้ระหว่างเรียนภาคปฏิบัติ และนอกจากนั้นยังเป็นแหล่งให้นักศึกษาที่จบกับทางเรามีงานรองรับในอนาคตต่อไป สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่ต้องการจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถติดต่อหาข้อมูลเพิ่มเติม และสมัครเรียนได้ที่เลขที่ 14/10 หมู่ 10 ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ หรือโทร 0 5 6 3 4 0 2 0 7 หรือ 0 8 7 7 3 5 9 6 6 9 หรือ 0 8 7 7 3 4 0 3 3 0 หรือเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ และ www.viriyalai.ac.th ขอบคุณทุกท่านที่รับชมลาไปก่อนบ๊ายบายครับ